สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Block Spin รีวิวกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ Block Spin อัปเดตมาใหม่ก็คือใส่โค้ดไปนี่ครับโค้ดตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นคลิป real ๆสั้นๆเลย อัปเดตใหม่แบบว่องไวกดใส่โค้ดเข้าไปนะครับ แล้วไปจอยตามที่เซิร์ฟเวอร์อีเวนต์นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์อีเวนต์เนาะ แล้วที่เขาให้จอยไปนี่เขาตามเขาบอกให้เราตรงไปทางนู้นนะครับ ขึ้นรถไปปุ๊บ เราไปจอดตรงนู้นนะครับ เราไปจอดตรงนู้นแล้วยังไงต่อ เราต้องมาตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยแบบมันเป็นโทเค็นนะครับ เป็นโทเค็นนี่อีเวนต์ เปิดตั้งแต่กลุ่มกล่องแรกเลยปึ๊บ ปึ๊บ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 ได้ทุกอย่างครับ น่าจะมีปืนใหม่เข้ามาด้วยเท่าที่เห็นนะครับ มีเหมือนจะมีปืนใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เปิดกล่องสองปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอ้โห ก็นึกว่าจะได้ของดีนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็หลอกกันอีกแล้วนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บนั่นไงผมบอกเลยว่าอย่าไปหวังของดีเลยนะครับ จากอีเวนต์เนี่ยนะครับอย่าไปหวังอะไรมากนะครับ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแจกอะไรบ้างนะต่อมีอะไรก็คือไม่รู้เลยนี่ครับ แจกแต่ของกากๆของน้อยๆนี่ครับ ทุกคน ก็สำหรับ อีเวนต์มันมีประมาณนี้เลยนะครับ อีเวนต์กล่องเนี่ยมันก็จะแจกของประมาณนี้เลยนะครับของก็ไม่ค่อยดีมากหรอกนะครับ นะก็นี่ครับนี่เวลาเราอยู่ใกล้ท่อเนี่ยมันก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับเท่ๆนะ ก็แบบมีเสียง sound effect เดินน้ำก็มีเสียงนี่ครับ มี sound effect ท่ออะไรคือแบบ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต <laughs> อะไรเล็กๆน้อยๆมานะครับ เขาบอกว่าถ้าถึง สักประมาณถ้าอัปเดตอีก 30,000 ไลค์เนี่ยเขาจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับเขาก็ทำการแจกโค้ดใหม่แล้วนะครับผม พอเขาแจกโค้ดใหม่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กรอกเข้าไปเลย นะครับอันนี้แต่ผมกรอกผิดนะครับกรอกผิด โอเค เดี๋ยวผมแก้แป๊บหนึ่งนะครับเป็นโค้ดนี้นะครับผมใครดูไม่ทัน stop คลิปนะครับแล้วไปดูนะครับโอเคแล้วมุ่งหน้าไปที่ร้านปืนนะครับลูกศรบอกให้เราไปที่ร้านปืนนะครับ พอเรามุ่งหน้าไปที่ร้านปืนเสร็จแล้วนะครับผมเราวิ่งเข้าไปในสุ่มกล่องเลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับโทเค็นนะครับผมก็สุ่มไปเลยแต่ส่วนมากก็จะไม่ได้ของดีครับเดี๋ยวผม speed คลิปให้ดูเลยละกัน ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้ครับ พี่ก็ไม่รู้ว่ามันคูณ2ได้ไหมนะ เดี๋ยวพี่ลองแฮกให้ดูก่อน พี่ลองแฮกให้ดูก่อนทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว เขียนมันคูณ2ไหม มันคูณ2เซิร์ฟไหมหรือยังไงเนี่ยครับ พี่ลองเข้าไปดูปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ เงินน่าจะเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าคูณ2 EXP นะ ถ้าใครที่แบบฟาร์ม EXP อยู่เนี่ย พี่บอกเลยว่า ดีแน่นอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย